สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ วันนี้นะคะ แม่หมอจะมาเปิดเรื่องเรื่องความรักนะคะ เปิดเรื่องการเงินไปเยอะแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูความรักกันบ้างดีกว่านะคะ ความรักของทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ หลังเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ความรัก สิบสอง ราศีจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คุณเกิดเดือนไหนก็ราศีนั้นไม่ต้องคิดเยอะนะคะ เดือนมกรานะคะ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคุณก็อยู่ราศีมังกรนะคะ อ่ะ ไม่ต้องพูดเยอะดีกว่าเจ็บคอ <laughs> เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ความรักนะคะ ครึ่งเดือนหลังของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ใน สิบสอง ราศีนะคะชาวราศีพฤษภนะคะ ความรักชาวราศีพฤษภครึ่งเดือนหลังสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะ เรามาดูกัน อืม เหมือนเดิมนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไร คนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้วนะคะ คนที่คบกันเป็นแฟนและคนโสดนะคะ แบ่งเป็นสามสถานะเท่านั้นนะคะ เอามาดูกันเริ่มจากคนที่แต่งงานแล้วนะคะ มีคู่ที่ ที่อยู่กันแบบจริงจัง เป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะ ความรักและครอบครัวของคุณจะเป็นอย่างไรในครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ โอ้โห ความรักสุขกายสบายใจ เป็นความรักที่ ที่อยู่กันแบบสบายใจอ่ะ คบกันแล้วสบายสบาย ยั่งยืนยาวนานเลยนะ คู่นี้ อืม ดีจัง ไพ่ใบนี้นะคะ บางทีคุณก็มีความสับสนนะ มีความแบบ เออ สับสนซึ่งกันและกัน บางทีก็ ปี๊ด บางทีอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงนะ ช่วงนี้ แนะนำให้ใจเย็นๆนะคะ คุยกันด้วยความมีเหตุและผลและใจเย็นในการคุยกันจะดีกว่านะคะ ให้อยู่กันแบบร่มเย็นจะดีกว่า ว่าไพ่ใบแรกเนี่ยพระพิรุณนะคะ ให้ใช้ความใจเย็นอยู่ด้วยกัน อย่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณจะดูสับสนวุ่นวายขึ้นขึ้นลงลงนะ อ่ะ ดู ใบสุดท้าย พระ พระอาทิตย์นะคะ เทพพระอาทิตย์เนี่ย ความรักมั่นคง อืม ความรักมั่นคง ความรักที่ดี แล้วก็ดูแล้วเนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้กำลังสับสนนะ ครอบครัวของคุณเนี่ย รู้สึกสับสนกับ ทำไมเหมือนรู้สึกเห็นไพ่ใบนี้มาก่อน ชุดนี้มาก่อน อ่ะ คืออย่างนี้นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยกำลังอยาก เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่คิดกันไว้นานแล้ว อืมกำลังมีความสับสนว่า เอ๊ะ จะทำธุรกิจนี้ดีไหม เอ๊ะ จะเปลี่ยนงานดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วเน้นเรื่องงานนะ แต่ความรักของคุณเนี่ย ไม่มีปัญหานะ แค่ แค่ อย่า คือคุณกำลังสับสนเรื่องงานนะคะ อย่าเอางานเข้ามาปนกับครอบครัว เวลาที่มีอะไรก็คุยกันด้วยเหตุและผลปรึกษากันจะดีมากเลยนะคะเนี่ย เป็น เป็น เอ่อ เป็นครอบครัวที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นสร้างครอบครัวกันก็ได้นะคู่นี้เหมือนแบบเอ้ยเพิ่งแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งธุรกิจอะไรที่คุณกำลังเริ่มเนี่ย ถ้าคุณเริ่ม กับคู่ของคุณ มันจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะ ให้คุณทำคนเดียว ให้คู่ของคุณเป็น backup ประมาณนั้นนะคะ เป็น backup คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลัง ไม่ต้องทำธุรกิจร่วมกันจะดีนะคะ เพราะเดี๋ยวจะทะเลาะกันและ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าคนชาวราศีพฤษภเนี่ย ช่วงนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณ คุณมีความคิดเป็นของตัวเอง คุณมีอารมณ์เหมือนรู้สึกว่า รู้สึกว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ รู้สึกว่าคุณต้องถูกต้องเสมออะต้องฟังฉันสิ ฟังฉันสิ อะไรอย่างเงี้ย นะ ประมาณเนี้ย คือแบบ ฟังรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันจะดีนะ อย่าเอาความคิดเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ แค่นั้นเองนะ แต่ดูแล้วความ ความอยู่ด้วยกัน ถ้าใช้เหตุผลคุยกันนะคะ ไม่ใช้อารมณ์เนี่ย จะอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะ และถ้าอะไรที่อยากจะเริ่มต้นทำก็ทำได้เลยนะคะ แต่ว่า ให้แยกกันทำ ถ้าทำร่วมกันแล้วจะคุยกัน กัน แบบ มีอารมณ์ให้กันนะ ประมาณนี้นะคะ ให้ทำด้วยตัวคุณเอง ให้คู่เป็น backup เฉยๆก็พอนะคะ ถ้าจะทำธุรกิจหรือทำอะไรนะ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภที่มีคู่นะ เพราะว่าขึ้นมาลักษณะเหมือนอยากเริ่มอะไรด้วยกัน หรืออยากทำธุรกิจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งกับครอบครัว ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู คนที่มีแฟน ความสัมพันธ์จะ ขึ้นระดับไหนนะคะ เอ๊ะ ช่วงนี้มีความตึงเครียดให้กันนะ ไม่ต้องเครียดนะคะ ปล่อยวางมันไปนะ ให้ความสัมพันธ์เนี่ย ไปด้วยเวลาไปด้วย ด้วย ด้วยตัวของมันเองอะอย่าไปเครียดอย่าไปวิตกกังวลอย่าไปหึงหวงอะไรมากเกินไป นะรู้สึกคุณเครียดอะวิตกกังวลเอ๊ะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ปล่อยวางแล้วความสัมพันธ์มันจะดีกว่านี้นะคะคุณจะมีความสุขมากกว่านี้ใบที่สอง ราหูเลยเนี่ยอืมปล่อยวางไปนะคะอย่าไปคิดมากทำให้ตัวเองเป็นทุกข์นะคะช่วงนี้อาจจะมีแบบ เรื่องที่ ถาโถมเข้ามาเกี่ยวกับความรักนะคะเดี๋ยวดูใบสุดท้ายซิว่าเป็นอย่างไร อ่ะ ใบนี้นะคะของเบ้ง ใช้สติปัญญาใช้เหตุและผล คือ ของเบ้งเขาเป็นคนที่ ที่ความรักเนี่ยมันต้องมากับเหตุและผล ไม่ไม่ได้ลุ่มหลงไม่ได้อะไรอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ให้วางแผนความรักวางแผนชีวิตคุณดีกว่า อย่าไปยึดติดอย่าไป อย่าไปเครียดกับมันอะรู้สึกว่าช่วงนี้มันจะมีปัญหาความรักนะคะชาวราศีพฤษภคนที่เป็นแฟนกันเนี่ย ช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องความรักนะคะไม่คนใดคนหนึ่งวางแผนออกเดินทางหรือไม่คนใดคนหนึ่ง ก็ วางแผนที่จะออก จากความสัมพันธ์นะคะ ไม่ดูแล้วไม่แน่อาจจะมีมือที่สามเข้ามาวุ่นวายเข้ามาเกี่ยวพันด้วยนะคะ ดูแล้วตอนนี้คุณมีความตึงเครียดวิตกกังวลมากเลยกับความสัมพันธ์ก็ขอให้คุณวางแผนชีวิตคุณเลือก ในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข ทั้งกายและใจนะปล่อยวาง ปล่อยวางมันไปเถอะถ้าคุณปล่อยวางได้นะคุณจะมีความสุขนะคะอย่าไปยึดติดว่าฉันต้อง เขาเป็นเจ้าชีวิตหรืออย่าไปยึดติดว่าฉันต้องอยู่กับเขานะคะ ให้รักตัวเองดีกว่า อันนี้นะคะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะคนที่มีแฟนกันนะ ทีนี้เรามาดูแม่หมอพูดได้แค่นี้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้ของชาวราศีพฤษภ หลังเดือน สิงหาคม ครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะคะอ่ะทีนี้เรามาดู คนที่เป็นโสด คนที่เป็นโสดจะเป็นอย่างไรนะคะชาวราศีพฤษภ ครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะคะ ขอให้ สละโสด <laughs> หรือเจอคนที่ดี เครียดเลย รู้สึกว่าคนโสดเนี่ย ยังไม่สนใจความรักแต่สนใจการเงิน อุ๊ย สนใจการเงิน ไปที่สอง อืมตอนนี้กำลังสับสนนะ หรือว่ากำลังเครียดเรื่องเงินน่ะ ว่าเฮ้ย เงินฉันจะไปทางไหนไม่สนใจความรักอะอะขอใบสุดท้ายนะคะชาวราศีพฤษภนะคะความรัก รู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ ความรักเนี่ยไม่ค่อยสนใจแต่สนใจการเงินการเรียนการงาน ฐานะของตัวเองมากกว่าอยากจะสร้างฐานะอยากจะ สร้างเนื้อสร้างตัวอยากจะมีความอยากจะมีการเงินที่เสถียรอยากจะมีการเงินที่มั่นคงอยากมีชีวิตที่มั่นคงก่อนถึงจะนึกถึงความรักนะคะหรืออีกในหนึ่ง ถ้ามีความรักเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยคุณก็ไม่ค่อยสนใจหรอกคุณไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะคบดีไหมแต่มีสิทธิ์ที่จะมีคนเข้ามาจากการเดินทาง นะคะ แล้วก็ ดูแล้วเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศแต่คุณไม่แน่ใจว่าจะไปไหมเพราะเงินเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอยู่ตอนนี้หรือถ้าคิดถึงการเรียนต่อต่างประเทศ ก็ กังวลว่าจะได้ไปไหมได้เรียนไหมนะคะเพราะว่าช่วงนี้หมุนเงินอยู่นะคะ ดูแล้วยังไม่มีเกณฑ์ที่คุณอยากจะมีความรักในช่วงนี้นะคะคนโสด โสดต่อไปก่อนนะคะแต่ถ้ามีเนี่ยจะมาจากการเดินทางและมีสิทธิ์เป็นชาวต่างชาตินะคะ แต่ดูแล้วคุณก็ไม่สนใจหรอก คุณสนใจแต่การงานและการเงินนะช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าเข้ามามีแต่ถ้ามีคนเข้ามานะชาวราศีพฤษภโสดนะคะถ้ามีคนเข้ามาก็ สานสัมพันธ์ไว้ก็ดีนะคะเพราะเขาเป็นคน ใจดีดูแล้วมีอายุอาจจะมีอายุมากกว่าคุณนะคะ และเป็นชาวต่างชาติ อ่ะ ทีนี้จบแล้วนะคะชาวราศีพฤษภความรักนะคะขอให้โชคดีทุกคนนะคะสำหรับความรักของคุณ ครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะคะ